ลูกค้ารอบบ่ายของวันนี้นะครับผมนัดเจอกันที่ประชาชื่นนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่าประชาชื่นวันนี้จะได้ซื้ออะไรไหมครับตามไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ นึกว่านั่งอยู่ข้างใน
เห็นเขียนไว้ในหออะไรเงี้ยแล้วแต่
อ๋อนี่พี่เช็คประมาณหนึ่งนะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะผมก็แบบดูไม่เป็น
นี่พระพี่ส่วนใหญ่เป็นพระแท้หมดเลยนะเนี่ย เป็นพระแบบ แท้บ้านๆนะฮะ ไม่มีพระเก๊เลยนะเนี่ย ที่ใหม่นะครับ
ครับ
ยังไม่ใช่พระเก่า
ครับ
พระแท้ที่ผมแยกไว้เนี่ยไม่ได้เก๊นะเพียงแต่ว่ายังไม่นิยมเล่นหากัน
ครับ แต่ก็ไม่เก่ามากนะครับผมดูของอาผมเต็มที่ก็09ครับประมาณปีนั้นไม่ได้แบบว่า
ใช่ เขาพอผมดูก็น่าจะไม่เก่ามาก
ไม่ได้แบบว่าถลำไปถึงป
พระศูนย์กว่าหนึ่งกีว่าอะไรเงี้ย
4กว่าอะไรเงี้ยไม่มี
พระบ้านๆดีจัง <laughs> หลากหลายนะเขาเก็บค่อนข้างแบบหลากหลายมากเลยนะ
ฮะ
แต่ยังไม่เจอแบบ เน้นๆนะ แต่เขาหลากหลายดีเขาแสดงว่าเขาเก็บแบบได้อะไรมาก็เก็บ ถ้าดูเหมือนจะไม่ได้เช่าด้วยแหละ
เท่าที่รู้อาไม่ได้เช่าครับ
ดูทรง
คนให้มั่งไปเที่ยวกับเพื่อนมั่งเก็บมั่งอะไรเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่าสไตล์การเก็บอย่างเงี้ยจะส่วนใหญ่จะไม่ได้เช่าหรอกครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพระเช่ามาเนี่ยเขาจะเน้นแบบเกจิใดเกจิหนึ่งอ่ะ
ฮะ
เขาจะมีเยอะแต่อย่างเงี้ยคือผสม
อ๋อ
หมดเลยทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน
ใช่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 ผมนั่งดูแล้วก็
ภาคใต้คือในเนี้ยมี ทุกภาคเลยเพราะนั้นเขาไม่ได้เก็บสะสมแบบเช่ามาแน่นอนน่าจะได้มา
ฮะ
ผสมกัน บล็อกไม่ได้พี่ คือ รุ่นเนี้ยถ้าแท้เล่นนะ อันเนี้ยแต่อันเนี้ยเป็นเสริม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหน้าไม่เหมือน
อืม
แต่อันเนี้ยถ้าแท้เล่นกัน หน้าไม่ได้ครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้พระปลอมนะแต่ว่าเป็น เสริมในยุคหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้
อ๋อ ครับครับ
เนี่ยถ้าอันเนี้ยแท้เล่นกัน พี่ก็หาที่มาหมดแล้วนะ
ผมก็ส่องดูอะครับผมก็ไม่รู้ครับ จริงผมว่าเวลาดูก็สนุกดีนะครับ <laughs> ช่วงเล็งๆตอนผมแบบ เอ๊ะวัดไหนวัดไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนลุ้นหาวัดใช่ไหม
ใช่ครับพออ่านไม่ออก
ถ้าคนชอบก็สนุกอะครับ แต่ถ้าคนไม่ชอบก็จะปวดหัว ปวดหัวว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่อะไรเงี้ย แต่อย่างผมซื้อขายทุกวันไง เราจำได้ว่าพระแบบไหนเล่นกัน ไม่แท้เลย
ทรงผนวดไม่แท้
เหรียญทรงผนวดเนี่ยอันนี้ไม่แท้เพราะว่าหน้าไม่เหมือนครับ
ครับ ครับ
อันเนี้ย
อ๋อ
แต่อันเนี้ยแท้แต่ว่าเป็นรุ่นหลังที่ยังไม่เล่นกัน
อ๋อ ครับครับ
อันเนี้ยพี่ก็วางแยกก็ได้ครับอันนี้พี่เก็บไว้อีกที่หนึ่งอันนี้ไม่แท้
ได้ครับ ครับ
ส่วนอันเนี้ยแท้แต่ยังไม่มีราคา
ครับ
เนี่ยครับแท้ว่าผมซื้อได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ได้ครับ
เพราะเท่าที่ดูเบื้องต้นนะครับพี่ จะเป็นพระ หลักร้อยหลักพัน
ครับครับ
ซึ่งพันไม่เยอะซะส่วนใหญ่นะ
ได้ครับ
มันไม่ได้แบบพระแบบเป็นหมื่น
ครับ
เป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อุ้ยก็ยังเสียเวลามาดูให้ผม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับยินดีครับพี่อยู่ไม่ไกลด้วย เนี่ยอย่างพวกนี้ก็หลักร้อยเนี่ยอย่างเงี้ยขายอยู่ร้อยแบบต้นๆแต่อย่างเงี้ยสภาพดีหน่อยก็อาจจะ500-600
อืม
อย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูครับมีอะไร
ได้ครับได้ครับ
เราอยู่ไม่ไกลกันอยู่แค่นี้เอง
ได้ครับเดี๋ยวก็ถ้าเจออีกก็
มาดูได้
เดี๋ยวจะแจ้งไป
<laughs> แล้วพระใหญ่มีไหมพระบูชา
มีครับแต่ของคุณพ่อ
อ๋อเก็บไปพวกนี้เก็บไว้
ครับผม
โอเค ได้ครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับครับผมครับ